เห็นเต่าแล้วนึกถึงตอนทุ
ตอนอยู่ฝั่งโน้น
อ๋อกักโลกใช่ครับกับช้าง
อ๋อ ผิวหนังช้างหนาค่ะแม่ใครน่ะนั่นใครน่ะ
อ๋อช้างนี่เอง
ช้าง
ว้าว
โอ้พี่จัน
พี่จัน
พี่จันดูแลช้าง พี่จันงงพี่จันงง
ว้าว
มหาแสนรู้เปล่านะใช่ค่ะมหาแสนรู้กับน้องยุ้ยนะคะ เห็นฉีดยากันยุงแล้วนึกถึงกระป๋องใบก้อนของลุงหลัด
ก็
อ๋อนั่นไง
นี่ไง
นั่นไงนั่นไงกระป๋องใบก้อนของลุงหลัด
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ฮะยังอยู่
โอ้ลุงหลัดก็ป้องกันเต็มที่นะ
นั่นที่ลงไปได้ก่อน
ยุงมันเยอะ
ลงมาก่อน
ก่อน้ำร่องก่อนเดี๋ยวพี่จะตามก่อไป
อันนี้ถ้าเราเปิดตรงนี้ก่อนแล้วเราบอกว่าอยู่ในป่าลึกนี้เขาเชื่อเนี่ย
อยู่ในป่าลึกทุกคนก็เชื่อนะ เพราะป่าลึกจริงๆ ตรงนี้คือป่าที่ไหนคะตรงนี้คือป่าตรงโค้ง
อันตราย
ระหว่างทางอาคารกัลยากับ อาคารที่พักนะคะ
ยุ้ยครับยุ้ย
สวัสดีค่ะยุงเยอะหรือเปล่าคะอีวะ ยุงน่าจะเยอะนะคะแม่เพราะว่าพี่ควานก็
สวัสดีครับ
ก่อไฟแล้วเรียบร้อย
อันนี้เห็นไหมครับคุณอาจุ้ย
ฮะ
ผมซูมงี้เห็นไหมตรงนู้น
เห็นอยู่นิดนึง
ได้ไหม
โอ๊ยอันนี้จะทิ่มตาเห็นอยู่เห็นอยู่ อันนี้ใครอันนี้ยุ้ยเหรอ
อันนี้ยุ้ยครับ
ฉันรู้อยู่นู่น
จะรู้อยู่หลัง
อ่ะเดินไปไหลนู้นสิ
ยังไปหลายนู้นเนาะ
เดินไปไหลนู้น
แค่เลิศผมแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะเอ้า
เขาเลิกถึงแล้ว โอ้ตายละตายละก
โอเค
องอีวะ เกี่ยว
ก็แสนรู้
ยุ้ยมาหาหน่อไม้กินเหรอคะ
<laughs>
เฮ้ยได้อะไรน่ะเฮ้ยเขาได้อะไรเป็นลูกเป็นก้านเนี่ยเนี่ยเต่าล่างกะ อ๋อ ยุ้ยหักแล้วค่ะต้นเต่าล้างค่ะ
โอ้ โหไม่รู้แม่เห็นหรือเปล่านะ
แต่เราได้ยินเสียงชัดมากอ่ะวับนะ อร่อยนะแซ่บนะ
แต่ยุ้ยนี่หาของกินเก่ง ขอดูแป๊บนึงนะนิ่งๆก่อน
แถวนี้ไม่มีงูใช่ไหม
ชุบ งูเหรอครับไม่พูดถึงดีกว่าครับ
แต่สองสาวน่าจะโตโขมาแล้วก็งูน่าจะไม่อยู่แล้ว เป็นช้างป่ากันแล้วสองสาว ช้างป่าของแท้แม่ตอนนี้อยู่ในป่าจริงๆ
จากทะเลสู่ป่าเขา ที่อุดมสมบูรณ์
หากินของป่าแท้
ชอบอะไรอย่างเงี้ย
นี่
น้ำก็ได้เล่น
มันแซ่บนะดูพอยุ่ยดูเต็มปากเต็มกำอะ ยังกัดอยู่เหรอ
อย่าไม่ใช่มันเหมือนมันวาวอ่ะ
มันวาว มันวาวแปลว่า มันแหโอ้ไม่ใช่แหแปลว่า
เอ๊ะ
เขาเรียกว่าอะไรอะระแวงระแวง
ไปก่อนนะ ไประแวง
ระแวง
มันระแวง
เสียงใครร้องภูพานบอกนี่ใช่ค่ะแม่ภูพานเสียงได้ยินมาถึงนี่เลย
กะว่าจะบอกว่าอยู่ในป่าลึกนะเนี่ย กะว่าจะบอกว่าอยู่ในป่าลึก ภูพานร้องเท่านั้น
ภูพานบอกเอาผมมาอยู่ป่าด้วย แม่ฟังเสียงน้องๆเขากินหญ้านะ วันนี้วันที่ 25 กรกฎาคมเป็นวันครบรอบ 77 ปีขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้นะคะซึ่งสถาบันโฆษบาลแห่งชาติของเราก็อยู่ในสังกัดขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ด้วยเหมือนกันนะคะ ครบรอบ 77 ปี ซึ่งเราได้โพสต์บนหน้าเพจแล้วนะคะว่าแหล่งที่พัก ขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้มีที่ใดบ้างแม่ๆไปติดตามกันได้นะคะ โอ้ต้องกอดถ่ายใกล้เลย
อ๋อขีดบ๊อบโอ้โหทันพอดี
โอ้ พอดีเลย
มาชื่อเพลงอะไรครับเพลงหลงกว่า
ฮะ ก่อนนะ เขาหัก
เอ้ยเอ้ยบ๊อบ
ต้นไม้เป็นต้นๆเลย
โอ้
บม
ไงคือ
ระเบิดลง <laughs> โยบอกระเบิดลง กินแล้วก็อืดเนาะ
ระเบิดลงก็มา
แล้วแสนรู้ทำไมต้องไป อยู่กับน้องตรงนั้นนะหน้าไปซุกกับน้องน่ะ99สาธุระเบิด 99สาธุ
ถ้าเราอยู่ตรงนี้เราก็จะเห็นตูด
กินไปถ่ายไปแสนรู้นะคะ ยุงเยอะมากแม่ดู ยุงตอมน้องเนี่ย
เยอะ เยอะครับเยอะ
ดีที่เราฉีดซอฟเฟลมาแล้ว แม่นเดาพอดูพอตอมจ้างด้วย
คนมาตอมเนาะนะเจ้าเนาะ
เพราะเราฉีดแล้วไง
หลังผมมามีเนาะ
ไม่มีครับถ้ามีเดี๋ยวพี่ตบให้
<laughs>
<laughs> แต่มีอยู่นะมีตอมอยู่แต่มันไม่เข้าใกล้
ปัดก็ได้ครับ
ยุงตัวใหญ่มากยุงป่าเนาะ แอดระวังเหยียบกับระเบิดนะคะทางการยังไม่ได้กู้ค่ะ
เออ <laughs> จะระวังระวังครับ มันจะมีอยู่หลายจุดเลย
ใช่ Happy Anniversary ค่ะใช่ค่ะครบรอบการก่อตั้ง 77 ปีขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้นะคะซึ่งมีภารกิจในการปลูกสร้างสวนป่าเศรษฐกิจเนาะซึ่งเรามีสวนป่าทั่วประเทศเลยทั้งภาคเหนือภาคกลางอีสานใต้มีหมดนะคะส่วนภาคเหนือนี่ส่วนใหญ่ก็จะปลูกไม้สักค่ะแล้วก็ภาคอีสานนี่ก็จะปลูกไม้พาราเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวก่อนนะไม้ยูคาลิปตัสนะคะแล้วก็มียางพารานิดหน่อยส่วนภาคใต้ของเราก็จะปลูกไม้ยางพาราค่ะ
นี่ก็แน่ อ๋อโอเค อุ้ย มาช่วยครับ
ครับ
เดี๋ยวมาต้องแน่ก่อน
ครับ ครับ โอ้มอแต่หนาอ๋อแล้วฝนตกแล้วอยู่ไหนกันเหรอเจ้าถ้าฝนตกลง เปียโอ้
<laughs>
<laughs> คำตอบง่ายๆเลยถ้าฝนตกทำไงคะเปีย
เปีย
อุ้ยมีเห็ดด้วยนะเป็นก็เจ้า อันนี้เห็ดก็
โอ้โห มีความสุข อยู่ในป่าเลย
Enjoy eating มาก
นี่เราอยู่ห่างจากถนนประมาณ10 กิโลนะฮะ ใช่ไหม
ใช่
<laughs> ไม่ใช่ เดี๋ยว
19ไม่ใช่10 กิโล19
ขออนุญาตหามุมก่อนนะครับ ไปมาเจอมุมก่อน
นี่แต่ละคนบอกว่า
อุ้ย
ที่พักของอปสวยมากเลยใช่ค่ะ อุ้ย วีดีทัศน์ของอปสื่อออกมาดีมากเลยค่ะใช่ค่ะเราแชร์บนหน้าแฟนเพจแล้วเนาะ
นี่
ก็ไปก่อนไม่รอพี่เลย <laughs> พี่ขึ้นไปทางไหนเนี่ย
มาได้ไหมมาได้ไหม
ฉันมาก
ค่อยๆนะค่อยๆ
ขึ้นไปไม่รอกันเลย โอ๊ยโอ๊ยน้ำ
เอาระวังครับระวังระวัง
น้ำเขียว โอ้ตายละ
ได้ครับ
น้ำเข้าหันนะน้ำเข้าไหนวะ
ขี้ผมไม่ผมตั้ง
นี่
นะ
น้ำอย่างก็เจ้า น้ำต้นขอ บะตัน อ๋อบะตันขอพุทรา
พุทราอาเจียนโลหิต มัน ฮักกิ้งนี่ผมก็รับ
ฮักกิ้งนี่
นั่นแหละ
แหละ โอ้ยโอ้ยน้ำติด เตียว
ที่ได้ยินเสียงเมื่อกี้นี่ไม่ใช่เสียงภูพานนะครับเป็นเสียงนกยุง <laughs> นี่เราอยู่ในป่าลึกมาก
อุ้ยแดดซองแดดซองสวย
ห่าง สวยสวย
น้ำเกี่ยวของเขา เตียวบางเหี่ย
เมื่อกี้ซูมเมื่อกี้มันชัดเนาะเนี่ย ความละเอียดประมาณนี้
ชัดอยู่ชัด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 
ปึ๊บนี่มาละ มันปรับเลนส์ให้เลยเนาะ
ก่อนนะเดี๋ยวรอก่อน ใช่ซูมใกล้ก็จะชัด ถ้าเลนไวก็จะไม่ค่อยชัดเดี๋ยวเรามาซูมอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่น เฮ้ยของปลอมละ <laughs> อยากดูของปลอม
มันน่าจะนานนั่นแหละครับ ตั้งแต่กักตัวมั่งกักโรคมั่งที่ FC มาให้ที่ปิวเนี่ย
หรือว่าเราเอาไปเถอเมื่อกี้
เฉอ
เราไปเถอเมื่อกี้
อ๋อลุงจำหลัด ลุงจำหลัดเดี๋ยวเร็วมากเลยคอมเมนต์
บัตตันสุกเก็บประทันในลุง
ลุงจำหลัดพี่โอ๊ตรับน้ำ
ไหนคะอ๋อลุงหลัดพี่โอ๊ตคะรับน้ำที่
ที่ไหนเดี๋ยวแป๊บนึง
ไหนคะแม่
อ๋อที่ไหนเนี่ย
อ๋อให้คุณฟิล์มจัดการก่อน
ของเราก็ได้น้ำนะจากคุณกมลทิพย์
<laughs> คุณโม อ๋อเหรอคะ
ในเอ็ดก่อ ของน้าช่วยออกไปรับน้ำร้านอิมนะคะขอบคุณครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแม่ๆทุกท่านเลยนะครับ
ร้านน้องอิมนะคะ เจ้าเดี๋ยวก็ไปเอาแหมได้แหมเบิด
คอยไปเอากันได้พี่ นี่เขาถึงมาส่ง มาละมาละยุยมาละ
ยุ้ยโตโขมาเลยค่ะ
ขึ้นมาดิติ๊กอะ
แต่บนเป็นถนนนะยุ้ยขึ้นมาบ่ได้ซ้ำปีขึ้นมาบ่ได้ซ้ำละ บนนี้เป็นถนนละ
ลูกยุ้ยแม่มาแล้ว
เอาให้ราบเป็นหน้ากองเลยยุ้ย
ลูกยุ้ยแม่มาแล้ว
วันนี้มาเดินป่าเหรอคะแอดใช่ค่ะยังอยู่ในป่าค่ะ
มีป่าลึกเลยนะฮะไม่ได้ยินเสียงใครเลย ที่ได้ยินเมื่อกี้คือเสียงนกยุง
ได้ยินเสียง นกยูง
ไม่ใช่ภูพานครับ <laughs> เราเล่นเราเล่น หากินจริงเนาะ
เออ
นะ
ยุ่ยอะพอดู พอมันฮักเก้า อย่างก็เตาล่าง หักแล้วดึงออก สะใจแท้ เจอช้างป่าใช่ค่ะเราเจอช้างป่าสองเชือก โอ้
นี่หน้ายุ้ยเต็มๆเลยหน้ายุ้ย
มียุงไหมถ้ามียุงเดี๋ยวพี่ตบให้
ครับตัวเบาๆนะครับ
ยุงตัวใหญ่ ยุ้ยเอ้ยน้ำเกี่ยวหน้าเข้าบ้างหรือเปล่าลูก น้ำเกี่ยวหน้าน้องยุ้ยน่าจะไม่เป็นไรค่ะตอนนี้
แต่เกี่ยวเราเนี่ยน่าจะเป็น
เกี่ยวเรา เจ็บค่ะแม่ เมื่อกี้เกี่ยวเรา ไปเดินโตโขต้นพุทรา
พุทรา
พุทราป่าด้วยเดอ มันจะตันไงก็เจ้านี่ บัดพุทรานี่บัดตันนี่ อ๋อกะ อ๋อความรู้ใหม่อีกแล้วค่ะพุทราป่าก็จะเป็นเครือโอ้ลุงรัตตัดมันเห็นเจ้า มันเป็นน้ำ เจ็บ ก้องหัวเขา
อึ๊บอึ๊บโอ้โหนั่งนั่งนั้นก็ปวดขาเหมือนกันแล้วเนี่ย
ยุ้ยสายลุยค่ะ
ฮะ เท่าเลย
เท่าไหร่
ก็เลข3แล้วเนี่ย ดูโอ
เข้าใจแต่ด้วย
้ แสนลูโพหน้าเอามาเลยเนาะแสนลู
แอดมาบริจาคเลือดให้ยุงลายค่ะแม่เราฉีดแล้วนะเราฉีดยากันยุงมาละ เราก็กลัวเหมือนกันค่ะ แม่คุณแองเจลิน่าวันสาบอกว่าแม้จะเป็นช้างเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กแต่เขามีสัญชาตญาณหากินในป่าได้เองเลยเก่งจังนะคะ จริงๆมีของกินอยู่ข้างหน้าเขากินได้หมดเนาะ เอาก่อนเปิดข้างหน้า คันแลนมาไหมคะ
คันเลน
ตอนนี้มากับคันเร่งค่ะ
คันเร่งครับ
ตอนนี้พี่จอบติดภารกิจต้องทำ โปรแกรมเพื่อที่จะรับ เขาเรียกว่าอะไรอะจ่าหน้าซอง เพราะว่าเสื้อใกล้จะมาถึงแล้วนะคะแม่ๆตอนนี้เราเช็ค
อืม
พัสดุแล้วว่ากำลังเดินทางมานะคะอาจจะได้แพ็คภายในอาทิตย์นี้แล้วก็จะส่งภายในอาทิตย์หน้านะคะ เสื้อ ที่เสื้อ pre-order พลายศักดิ์สุรินทร์นะคะที่ทุกท่านสั่งกัน ช้างต้องผูกเชือกไหมคะแบบนี้
ไม่ครับ
สำหรับสองสาวเราไม่ได้ผูกเชือกนะคะก็คือ
ช่องกินคน
เนี่ย
ปล่อยให้เขาหากินตามธรรมชาติค่ะ
ไม่มีครับ
<laughs> เสื้อใกล้ถึงแล้วอาบน้ำ ค่อยใส่แล้วค่ะ <laughs> แอดจุ้ยแอดก่อน้ำ ลุงหลัดพี่โอ๊ตออกไปรับน้ำที่ร้านน้องอิมนะคะจาก ขอบคุณค่ะ <coughs> ทุกคนบอกรอรับเสื้อค่ะ น้องยุ้ยกับน้องแสนรู้ได้น้ำด้วยไหมคะ <laughs> เดี๋ยวน้องยุ้ยกับน้องแสนรู้ไปรับน้ำธรรมชาตินะคะ
แอดพี่จุ้ยแอดก่อน น้ำลุงหลัดกับพี่โอ๊ตออกไปรับได้เลยอันนี้อะไรครับ
อ๋อใช่ครับใช่ครับโอ้ยุ้ย
อ๋อ ยุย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 
ยุ้ยโต ก็ไม่เอ็น
ป้าโถ
เราพอตัวมันอยู่ นั่น
สายสายสาย
ถอย พอขึ้นมาใกล้ถนนเกินนะคะ อ๋อขวด เสื้อออเดอร์เพิ่มได้ไหมคะแม่ตอนนี้เราปิดรับแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวเรามีของพรีเมียม
โห
สำหรับ เซตเพื่อนรักสองสาวนี่เซต น้องแสนรู้และน้องยุ้ยซึ่งเป็นอะไรนั้นฝากแม่ๆติดตามผ่านทางหน้าแฟนเพจนะคะเป็น gift set ที่น่ารักมากจริงๆ เนาะ รอเสื้ออยู่ค่ะใช่ทุกคนแต่เราขอเสื้อมาก่อน <laughs> เราขอจะส่งเสื้อก่อนเดี๋ยวเซตเพื่อนรักแสนรู้เดี๋ยวเราจะโพสต์ทางหน้าเพจอีกทีนึงนะคะซึ่งเป็น pre-order เหมือนกันค่ะ น่ารักจังค่ะสาวๆดูมีความสุข แอดจุ้ยแอดก่อเข้าป่าฝากเอาหน่อไม้ ฝากให้ชายทุด้วยนะ
ไม่น่าจะทันยุ้ยนะครับ ยุ้ยเอาหมดไปแล้วเอาหมดไปแล้วอ่ะเอา
กินหมดแล้ว
ไปหมดแล้วเอากินหมดแล้ว
อาทิตย์ที่ผ่านมาไปป้อนอาหารให้แสนรู้กับน้องยุ้ยมากินเร็วมากป้อนไม่ทันเลยทีเดียว
คุณแม่ชุติมนคุณแม่ชุติมนส่งดาวมา
สายกินนะ
1,000 ขอบคุณครับ
ขอบคุณ แม่ชุติมนนะคะส่งดาวให้ กำลังใจลุยป่าบริจาคเลือด <laughs> ยุ้ยยุ้ยมาใกล้ๆมากเลยค่ะเนี่ย
มาใกล้อีกมา ยืนมาใกล้หน่อย
แม่สองสาวเนี่ยแอบใบ้ว่าสองสาวของที่ระลึกของสองสาวอ่ะ เป็น มีทั้งหมด3ชิ้นนะคะแน่3ชิ้นก็คือเป็นกิฟต์เซตเลย ก็มี ร่มแน่แอบใบ้ละใบ้เป็นร่ม แล้วก็มี
จ้อง
ใช่เป็นจ้อง
มีร่มแล้วก็มีจ้อง
<laughs> <laughs> มีร่มแล้วมีจ้อง <laughs> ร่มภาษาเหนือก็คือจ้องนะคะ แล้วก็มีแก้วน้ำแล้วก็มีกระเป๋าผ้านะคะให้แม่ๆสั่งไป gift set เลย
พี่
ขอบคุณดาว10ดวงค่ะ
เซฟไม่มาครับเซฟอยู่
เซฟดู AI อ๋อพี่เซ
ลา เซฟลาครับ
ฟลานะคะ แอดมินจูดี้เขาเรียก <laughs> กระตุยเธอรีบทำเลย
นี่นะ
<laughs> มาเซลนะกระตุยนะ แอดมินจูดี้แอดมินคันเร่งสู้ๆนะคะ
แอดมินจูดี้แอดมินคันเร่ง
พี่จอบกำลังคัดกรองชื่อที่อยู่จะส่งค่ะ
อ๋ อ
<laughs> ทำของแม่แซนดี้กับส้มจุกบ้างนะคะแอดได้ค่ะเดี๋ยวรอรอบถัดไปรอบนี้เราขอสองสาวก่อน
แสนรู้แสนรู้ เห็นแสนรู้แล้วเห็นมี่แล้ว
ใบสะเดาไม่ถูกเลย <laughs> อันนี้เรียกว่าใบเหรอคะบอกตรงๆเลยนะนั่น <laughs> บอกตรงๆให้แม่ๆเตรียมเงินในกระเป๋าให้พร้อมนะคะ ไม่เห็นแสนรู้เลยอยู่ด้วยกันไหมคะโอ้ขออภัยแม่ยุ้ยบังเต็มเลย
นี่ครับนี่ไง กำลัง ตอนนี้เปิดทางละ
<laughs> ยุ้ยเปิดทางให้แล้ว <laughs> แสนรู้อยู่ข้างหลังนะคะแสนรู้อยู่ตรงตูด
นี่ครับ
ขอบคุณดาว10ดวงค่ะ ใบต้องเป๊ะๆ <laughs> ถ้าเราพูดว่าใบเมื่อไหร่นี่คือเป๊ะตลอดนะคะแม่อู้ดูยุงดู อุ้ย ใครนี่เนาะใครเอาไม้ตบยุงไป นี่ยุงตัวใหญ่ขนาดแล้ว เห็นชัดขนาดเลยว่าเป็นยุงอะ ยุงป่า ตัวพอๆกับแมลงวันอะ
อืม
คุณแม่รู้เลยบอกว่าไปรีบไปร้านแสดง เตรียมไปขุดเงินที่ฝังมา CF Gift Set นะ CF Gift Set เพื่อนรักแสนรู้
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตอนนี้นะคะ
9:30
9:30
เราอยู่ตรงนี้ประมาณ20 กว่านาทีแล้วใช่ไหม
ใช่ เราจะแวะ ไปดู
ไปดูอะไรดีครับแม่ แม่บอกไปลานแสดงกันเถอะ
อู้ยุยยุย พอเอานางงวงไปเถอะเนี่ยมาหู้มานี่
ใกล้กว่านี้มีอีกไหม
กลับตัวลำบากละ <laughs> กลับตัวลำบากละ
โว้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 
พื้นที่แคบ <laughs> ห่างติดเคีย เอาละห่างติด
ไม่เป็นอันตรายครับ
อะไรนะคะ
ยุง
หนา หนาเกือบ7 เซนเลยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ หรือเปล่าหรือว่า3 เซน <laughs> ผิวหนังของช้างหนาค่ะ
ดูลายยุย
You can put me on airplane mode.
อ๋อ
You still gotta think about me, want someone to hold.
ได้ เสียไป อันนี้คือรอยจากไป
ขูดขีด
ขูดกับ กิ่งไม้
ต้นไม้
โอ้
ขอบคุณดาว 50 ดวงค่ะ
เนี่ยฮะ ยุ งน่าจะไม่ประนามมือ
ใช่
แค่ไม้ยังไม่เข้าเลย
ใช่ไม้ยังขูดไม่เข้าเลยแม่ <laughs> ยุงบอกฉันเจาะไม่เข้าแล้วจะเจาะยังไงฉันก็เจาะไม่เข้า
ฉันแค่ตอมเฉยๆฉันแค่ดมเฉย
อุ้ยลืมจับเมื่อกี้จับได้ เนี่ยได้วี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 ใกล้หู
โอ้ยเข้าท้องเลย
ฮะ ยุง เราลืมฉีดตรงเท้าเหรอ
แม่ดูนะใครตีเลขเป็นอะไรดูนะครับ
ได้ขาตั้งกล้องนี่ไหมคะขาตั้งกล้องยังไม่มาค่ะ <laughs> แอดกระต่ายสั่งอยู่นะคะรู้สึกว่ามัน จะส่งแบบว่า ขึ้นลงขึ้นมาเหนือแล้วลงไปข้างล่างแล้วขึ้นมาเหนืออีกค่ะ
เอา หน้าจุ่มกันละ
น่าจนกันละ พอแล้วไข่จะลบตังค์คือไข่เหรอ เอาละเอาละ เสร็จลูกกับตัวละ เขามีทางผ่านนี้เขาแบ่งกันแบ่งแยกโดยที่ต้นไม้ต้นนั้น
บังแสนลูกมันเนาะ
บางมิดเลย
ออกมาแสนลูกออกมา
มา เสร็จลูกมาเร็ว
สดนะพี่เนาะ
สดหน้า
ไหนนะ เฮ้ เฮ้
เนี่ย
มา
มาดู
<laughs> ขอบคุณดาว100 ดวงค่ะเขาบอกว่าเสียงพี่เหมือนพิธีกรรายการทุ่งแสงตะวัน
มาเร็ว มาเร็ว เก็บยิงอ่ะ
เหมือนพิธีกรรายการทุ่งแสงตะวันทุ่งแสงตะวัน
อ๋อ ทุ่งแสงตะวัน
<laughs> เสียงเบาเหรอคะ แอดกระซิบคุยอะไรกันเนาะอยู่อะ
เสียงเบา
เข้าป่าหากินแบบบุฟเฟ่ค่ะ ยากันยุงแบบครีมซองละ5 บาทใช้ดีค่ะที่เซเว่น เว้ย เดี๋ยวก่อนนะมาตอมหน้าไหมเราไม่ได้ฉีดหน้านะ
ตอบได้อยู่โอ้โห
พี่โอจะช่วยตบหน้านะคะตบหน้าตบยุง
ตบยุงตบยุง
ตบยุงที่หน้า
โอ๊ยโอ๊ยตีน
ตี ฮะ
เรารู้สึกว่าเราจะอยู่ที่นี่ยาน่าจะเริ่มหมดฤทธิ์ละ
คุณเจ้า นี่ไงนี่ลุงหลัดเติมให้
อ้าว โอเคมือครับ
หน้าด้วย
หน้าตัว
หัวก็ได้
ไปกะ
เอาฉีดเข้าปากจะได้เข้ากระแสเลือด
โอเคเรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณเจ้า ว่า ใบก้อนลุง <laughs> เขฉีดใบก้อนลุงรัดติดกันตาย
อย่าเลยจอบ พี่จอบ
<laughs> พี่จอบ
พี่จอบคันเร่งจะ มีไหวนะ พี่จอบทำงานไปพี่จอบทำงานก่อนนะ
ครูเอบอกว่ากินผักลดความอ้วนค่ะแต่ทำไม อ้วนขึ้นอ้วนขึ้นค่ะ <laughs> สองสาวใช่ไหมแม่อ้วนขึ้นอ้วนขึ้น
อ่านเต็มนะ ช่วงแสงตะวันช่อง 7ก็ช่อง 3อุ้ย
ช่
ได้ไหม
องไหนไม่รู้อ่ะเมื่อก่อน
จำได้เนาะ
ฉายช่องไหนอ่ะจำไม่ได้ช่อง3ปะ น่าจะช่อง3นะ
7ก็
7กะ
อ๋อช่องหลายสีแหละ พูดไปแล้วเนาะ
แกนยาพ่นกันยุงค่ะ
โอ้
ไอ้ก็จะ
รถลงห้องคุณวะ
รถโอ้บะใจ
ไปเดี๋ยวเราจะ move แล้วนะฮะ ให้ดูสารรู้ก่อน
แต่รู้คือแบบ เพิ่งจะมาโผ
โผล่มาตรงนี้
ล่มาเอาซีนตรงนี้นะแม่
เขาว่ายุยไปแล้ว
ยุ้ยบัง หมดเลยยุ้ยไปหากินจุดอื่นแล้วเพราะว่าตรงนี้โล่งเตียนหมด
นี่ครับ
<laughs> ตรงนี้โล่งเตียนหมดแล้ว
ที่มือสั่นมาใช่แล้วนะฮะ ยุงครับ
ยุงเหรอ
<laughs>
<laughs> ยังต้อมอยู่เหรอ
มันวาว
มันว้าว ช่อง11หรือช่อง ITV เหรอคะ
เหรอ
เขาน่าจะย้ายช่องนะคะเพราะว่าหนูเหมือนหนูจะทันตอนอยู่ช่อง3
ย้ายใช่ไหม อ๋อช่อง 3
<laughs> ใช่ไหม
ช่อง 3อ๋อ พี่โอ๊ตก็อู้ไปเลยพี่โอ๊ตนี่มันเด็ด นี่
หอฝอรสา
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาช่วย
ฮะ
บับเขาให้
เฮ้ย
ต้องวางแล้วแหละครับ
โอ้ยุง จับได้ตลอดเลยอะแต่ว่าพอจับแล้วมันมือเฮามันเป็นนี่กำไว้ไง ช่อง3ใช่ไหมคะใจว่าหนูทันอะช่อง3แต่ก่อนหน้านั้นอะเขาหนูไม่รู้ว่าเขาอยู่ช่องไหนหรือเปล่า
ใช่ กระดิ่งกระดิ่งกระดิ่ง
<coughs> ชอบเสียงกระดิ่งสองสาวจังเลยค่ะเสียงหายเหรอคะเดี๋ยวก่อนนะ หนูไม่รู้ว่าเขาอยู่ช่องไหนเสียง
เสียงไม่หายทดสอบทดสอบ
เดี๋ยวก่อนนะคะ
ได้ยินเสียงไหมครับ
ชอบเสียงกระดิ่งสองสาวจังเลยค่ะเสียงหายเหรอคะเสียงคอหายเหรอ
ไม่ เสียงใครไม่หายนะ
มิวไหม
ไม่ โอเคโอเค
อ้าว เดี๋ยวขอดูก่อน โอเค
ผมไม่ได้พูดไง <laughs> เสียงก็เลยหาย
<laughs> ขอบคุณดาว100ดวงค่ะ ไม่หายค่ะโอเคเสียงไม่หายเนาะ
โอ้โหพี่โอ๊ตนี่มันสุดยอดใช่ไหม
โอ้โหเปย์ลูกสาวนะ
โอ้โห เอาอะไรให้อ่ะ
เพราะว่าแสนรู้กินเต่าล้างไม่ทัน
อ๋อพี่โอ๊ตโยนให้เลย
โดนยุ้ยแย่งหมดเลย
นี่เต่าล้าน
แลหันมา
หันล่าง หันล่างง่อยมาละ
เอาละมาละ ยุ่ยมาละขัดใจ
เอาละยุยมาละเอาละจะลูกจะกินแล้ว
โอ้ มากินเนาะ พี่โอ๊ตก็ขัดใจตัดละ
จะไปลูกกันเนี่ยพี่โอบอกอย่าแยกกัน ได้ทุกคน
เอาไป ได้ทุกคนได้ทุกคน
วับ
เอ๊ะในห้องสึกขันพระเป็นไปเลย ลุงรัดก็เอามาให้ละลูกสาวละ
โอ้ลุงหลัดก็เปนะจ๊ะ
เอาพี่โอ๊ตจะไปย้อมจะพี่โอ๊ตไปเอามาให้เร็ว
<laughs> แล้วมันจะขึ้นเห็นก่อนเจ้า
เป๊ลูกสาวนะ
ขึ้นหนึ่งเนาะ
มันมี ลูกมันหล่นลง
อ๋อมันมีเมล็ดมันหล่นแล้วมันก็จะงอกขึ้นมาใหม่อีก
ก็ดูต้องปืนผม
อ๋อ โซนนี้เขาปลูกต้นเตาล่างบนเลยเนาะเจ้า
เห็นเต่าแล้วนึกถึงตอนทุ
ตอนอยู่ฝั่งโน้น
อ๋อกักโรคใช่ครับนึกถึง มาก
อันนี้เป็นสมุนไพรโบราณใช่ไหมที่ว่ากันยุงหรือเปล่าคะแม่ใช้ใบสาบเสือ ใบสาบเสือเอาแต่ใบขยำขยำทาตามมือเจ้าใช่ไหมคะกันยุงใช่ไหมคะใบสาบเสือนี่ ลุงหลัดรู้ไหม
ได้ครับ
กระได้ลุงหลัดก็บอกว่ากระได้
เดี๋ยวนะ ปึ๊บ
อุ้ย โอ้ย ยุง น้องยุ้ยกินไวมาก พอไหน เราได้ยินเสียงใครคุยกันนะ
นี่ขนาดเราอยู่ในป่าลึกนะ
ใช่ไหม เขาคุยกันเสียงดังมากเลย
อยู่ห่างจากถนนประมาณ10 กิโลอ่ะเราได้ยินเสียงคนคุยกันอยู่ตรงเนี้ย
เครื่องบดอาหารแบบมีชีวิต
ไปเราไป ที่อื่นกันไหม
ใช่ค่ะไปก่อนนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณลุงหลานแล้วก็ขอบคุณพี่โอ๊ตนะคะ
รู้สึกว่า ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับไปนะบาย
เดี๋ยวมาเยี่ยมใหม่
ไปบด ไป
ยุงหลายตัวกับแมลงอะไรนะเยอะมากสงสาร อุ้ยตาย
โอ้โอ้โอ้ อันนี้ฮะเราอยู่ห่างจากถนนประมาณ10 กิโลนะฮะ
ใช่ 10 กิโล 10 กิโลที่เดิน19 ถึง
ใน ป่าลึก เราอยู่ในป่าลึก เราอยู่ในป่าลึก
โล่งเลยเตียนเลย
ช้างมาป่าเป่ง
โล่งมาก ช้างมาป่าปิง